ฟอร์ดเข้าใหม่ 3.2 ออโต้ขับ 4 นะจ๊ะ สีส้ม สีส้ม เข้าใหม่ เข้าใหม่ สวยกิ๊บกิ๊บ 680,000 บาท ขับ 4 นะ ออโต้นะ ออโต้ 3.2 ด้วยนะ คันที่แล้วขายไป 800,000 กว่านะครับ 800,000 กว่า ปีก่อน คันนี้ขายแค่ 680,000 บาท ถูกลงมา 200,000 สวยๆ สีส้มด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็เอามาในสีเนี้ย รถศูนย์ VP Group เห็นไหม ส่วนใหญ่ก็เอามาเนี่ย เอามาสีส้ม สีขาว สีดำ แต่สีดำจะสวยใช่ไหม สีดำกับสีส้มจะสวย ฟอร์ดนะ มีอะไรอีก อัลติส 350,000 ปี 15 อันนี้ 1.8 นะ ไม่ใช่ 1.6 นะ สเปซวากอน 250,000 จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ รีบมา รีบมา คันนี้ 340,000 คันนี้มันเป็นปี 14 นะ คันที่แล้วปี 12 ขายไป 299 แต่คันนี้ 14 ท็อป ท็อปสุดนะครับ ดีเซลท็อปสุด เป็นดีเซลตัวใหม่ด้วยอ่ะ ไม่ใช่ตัวที่ขายไป อันนี้ขายอยู่ 340,000 ถ้าเป็นอยู่เต็นท์อื่นนะ มีทะลุ 28 เอ้ย 38 อ่ะ เราขาย 34 พอ สวยๆ ไมล์น้อย ไมล์ไม่กี่หมื่น หลักหมื่น 7-8 หมื่น 90,000 ฟอร์ดอีกคันหนึ่ง 2.2 ออโต้แคป ตัวสูงนะ ตัวสูง ตัวสูง สูงแท้โรงงานนะ ไม่ใช่ผมไม่ได้มายกเองนะ <laughs> สูงแท้โรงงาน 399 คันนี้ขายเท่าเกียร์ธรรมดาเลยนะ เกียร์ธรรมดาเขาก็ขายกัน 399 เนี่ย เราเกียร์ออโต้ด้วยนะ <laughs> ไม่รู้จะยังไงแล้ว แอคคอร์ด 88,000 นะครับ เดิมสนิท เดิมสนิท รถเข้าใหม่ นาวาร่า ปี 19 เกียร์ธรรมดา สวยปะ ล้อใหม่ ยางใหม่ คิ้วใหม่ บันไดใหม่นะครับ ชุดนี้ก็ 4-5 หมื่นแล้ว รถขายอยู่ 459,000 บาท เกียร์ธรรมดานะ สวยปะ ปี 19 ไมล์น้อย ไมล์หมื่นกว่า เห็นไหม สวยไหม เห็นไหม เนี่ยเบาะสวยใช่ไหม เบาะสวยฟอกแล้วเรียบร้อย ฟอกแล้วสีขัดเรียบร้อย นะครับ ยางใหม่แม็กใหม่ บันไดใหม่ คิ้วใหม่ เพิ่งใส่ไป 50,000 กว่าบาท ขาย459นะ 459,000 บาทแต่ไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ SLK 1,690,000นะครับ 1,690,000รถเยอะ <laughs> รถมันเยอะ นึกราคานิดนึง 1,690,000 ปาเจโร่สปอร์ต 990,000นะครับ ปี 20หน้าใหม่แล้วนะ ไม่ได้หน้าไม่ได้ change แล้ว BT 50 Pro เกียร์ธรรมดา 460,000 Thunder นี่เท่าไหร่นะ ออโต้ 550,000อันนี้แอดลีแท้ แอดลีแท้อยู่ 759นะครับ แอดลีแท้ ส่วนแอดลีเทียม <laughs> อันนี้ไททันพัทแต่งแอดลีด อันนี้ 72นะ 72 720,000ถูกกว่า 40,000นะครับ แต่เป็นเบาะดำไงอันนั้นคันนั้นเบาะส้ม SLK บอกแล้วนะฮะ XV 550,000 540,000ก็ขายมาซื้อกันหน่อยแล้ว <laughs> อันนี้นาวาร่าเข้าใหม่ สวยป่ะ จัดได้เต็ม XV 850,000ปี 20 850,000เบนซ์แวน เบนซ์แวน 69 690,000ปีหน้า 750,000นะ รีบมาซื้อนะ ไม่มีรถละ ML 250ปี 12 CDI ดีเซลนะ AMG ชุดแต่ง AMG หน้าหลัง แม็กบันได AMG นะ อันนี้มันแต่งมาจากโรงงานนะ ไม่ได้มาใส่เองนะ <laughs> AMG ป้าย AMG ด้วย <laughs> 1,490,000 1,490,000 นาวาร่าดำ แคปออโต้ 399จ่ายไฟแนนซ์ได้ 399เลย คันนี้เท่าไหร่นะ 399 ปี 16 17 เนี่ยนะครับ ปีประมาณเนี้ย X Series X Series X Series ปี 16 17 เนี่ย 450,000 บาท แต่ไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ฟรีดาวน์หมดเลยเนี่ยพวกนี้ฟรีดาวน์หมดเลยอ่ะอันนี้788ขับ4มีสีดำมีสีขาวอีกคันหนึ่งขายเท่ากันอ่ะ788 78ก็ขายแล้ว <laughs> 78ก็ขายมาซื้อกันหน่อยสวิฟขาวออโต้ปี 21 420,000สวยปะ 420,000สวยปะสวยๆเดิมๆสีแดงไปแล้วจอด2วันไปเลยสีขาวก็มีคนมาดูเยอะสวยนะครับ push start นะตัวท็อปนะ push start ป่ะ push start ตัวท็อป push start นะเห็นป่ะเห็นปุ่มไหม push start อเมล่าอเมล่าเหมือนตัวท็อปแล้วเนี่ยใส่ลิ้นหน้าใส่แม็กยางใหม่สเกิร์ตข้างอยากแม็กยางใหม่เลยนะเนี่ยเพิ่งไปถอยมาให้เนี่ย 40,000 กว่าบาทลิ้นหน้าหลังสปอยเลอร์ดูดิใส่มาให้ครบเลยขายอยู่เท่าไหร่วะ440,000 บาทแต่ไฟแนนซ์ได้เต็มนะคันนี้ปี 22จดเมื่อพฤษภาปี 22เมษาพฤษภาประมาณเนี้ยไม่น้อยไม่เท่าไหร่ 8,000 หมื่นนี่ประมาณเนี้ย BT 50ออโต้ออโต้ BT 50ออโต้เท่าไหร่วะออโต้นี่ขายอยู่ประมาณ5หน่อยๆอ๋อนี่มันทันเดอร์นี่หว่า <laughs> ทันเดอร์นี่หว่าอ๋อทันเดอร์ก็ขายเท่ากันอ่ะนะ 550,000